ครับ POF เนี่ยจริงๆก็ย่อมาจาก premature ovarian failure นะฮะก็คือว่ามีการหยุดทำงานของรังไข่ก่อนกำหนดนะฮะคือคนทั่วไปเนี่ยมีการทำงานของรังไข่เนี่ยจนถึงวัยทองหรือวัยหมดประจำเดือนนี่นะฮะก็จะอายุประมาณสัก 48 โดยเฉลี่ยนะฮะแต่ว่าคนที่มีภาวะ POF เนี่ยก็จะมีการหยุดทำงานของรังไข่เนี่ยน้อยกว่าอายุ 40 ปีนะฮะก็ถือว่ามีภาวะ POF นะฮะซึ่งอาการของ POF เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ต่างจากคนที่กำลังจะหมดประจำเดือนโดยทั่วไปนะฮะก็อาจจะมีอาการร้อนวูบๆวาบๆนะฮะใจสั่นนอนไม่หลับนะฮะหรือว่ามีอาการเหงื่อออกตอนกลางคืนนะฮะแล้วก็อาจจะมีอาการที่ไม่มีสมาธินะฮะระหว่างการทำงานนะฮะพวกนี้ก็เป็นอาการที่เริ่มต้นนะฮะว่ารังไข่กำลังจะหมดการทำงานแล้วนะฮะ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีภาวะประจำเดือนรอบของประจำเดือนนะฮะอาจจะไม่ปกตินะฮะคือช่วงแรกๆที่อาจจะหมดเนี่ยรอบของประจำเดือนเนี่ยอาจจะมาเร็วขึ้นนะฮะอย่างบางคนมา 28 วันใช่ไหมฮะมันอาจจะมาเร็วขึ้นเหลือ 20 วัน 20 กว่าวัน 24 25 วันนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอมันมาเร็วเนี่ยมันก็จะกลับมาช้านะฮะช้ากว่าปกติอาจจะเป็น30 กว่าวันนะฮะ40 วัน 50 วันแล้วหลังจากนั้นก็หมดถ้าสังเกตดูเนี่ยคนที่มีอาการต่างๆเหล่านี้เนี่ยแล้วไปเอ็กซเรย์มวลกระดูกเนี่ยนะฮะก็อาจจะพบว่ามีมวลกระดูกพรุนได้เหมือนกันนะฮะซึ่งคนที่มีการรังไข่ที่หยุดทำงานก่อนกำหนดเนี่ยมีภาวะฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ต่ำก่อนวัยอันควรเนี่ยก็จะทำให้กระดูกพรุนได้ซึ่งก็อาจจะต้องรับประทานแคลเซียมรวมทั้งอาจจะต้องใช้ฮอร์โมน ในการรักษาร่วมด้วยนะฮะส่วนคนที่ มีการทำงานของรังไข่ที่หมดก่อนวัยอันควรเนี่ยก็อาจจะอยากมีลูกก็มีนะฮะซึ่งคนที่อยากจะมีลูกเนี่ยเราก็อาจจะลองอัลตราซาวด์ดูแล้วก็เจาะ AMH ดูซึ่งก็จะสังเกตได้ว่าตัวจำนวนของไข่เนี่ยมันลดน้อยลงมากกว่าคนปกติทั่วไปนะฮะคนเหล่านี้เนี่ยอาจจะเหลือแค่ 2-3 ใบหรือว่าก่อนปีที่แล้วเนี่ยมีไข่อยู่ 4-5 ใบนะฮะปีนี้เหลือแค่ใบ2ใบแค่นั้นเองงั้นมีการลดลงอย่างรวดเร็วเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณอันหนึ่งที่จะมีรังไข่หยุดการทำงานก่อนกำหนดนะฮะ